หิวข้าว เอาขนมจีนน้ำเงี้ยวสามค่ะ
กินคนเดียว
ไม่ใช่แบ่งกันสิ
เจียว
เอาหมูสามชั้นฮะ จะสั่งออกปูไปให้พี่หลิงครับ
ตอนนี้คงนอนหิวเนาะ
สั่ง room service เดี๋ยวรบกวนช่วย insert อาหารพี่หลิง
โอ้โห
แล้วอยู่คนเดียว
เฮ้ยกินเหมือนกันเลย
กินน้ำเงี้ยวเหมือนกัน เอาปู คานิมิโซะไทย ทุกคนฟังนะถ้าได้มาเที่ยวเมืองไทย อยากให้ลองชิมอ่องปู มันอร่อยจริง ชอบมากมาก พี่อยากข้าวเหนียว
เอาอะไรไหมครับพี่
ฮะ จริงเหรอ
ค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Day two in Chiangmai นะคะ และแน่นอนค่ะ เวลาที่จำกัดไม่สามารถจำกัดเราจากจากการเที่ยวได้นะคะ เรากำลังจะไปจูการูคาเฟ่ค่ะ ซึ่งเป็นคาเฟ่ที่มีตัว ferret แล้วก็มีตัวสุนัขจิ้งจอกอะค่ะ ซึ่งเราอยากเห็นตัวจริงมาก เราไม่เคยเห็น ferret ตัวจริง ใกล้ๆเลยเราก็เลยจะไปดูกันค่ะอยู่หลังมอชอนี่วันนี้เจเจไม่มาเพราะว่าเจเจง่วงนะคะ เราก็จะเช่นเดิมค่ะ เมื่อวานเราซื้อปูอ่องให้เจเจ แต่วันนี้เราจะอุ้ม ferret มาฝากเจเจจ้า สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ภารกิจเราคือ อุ้ม ferret กลับไปให้พี่หลิงค่ะ ดูดูหน้าน้องสิดูหน้าน้องสิ มานี่ไหมลูกเราไปเจอสิ
โอเค
ท้อไหม
อ่ะเดี๋ยวลองใหม่มานี่ไหมจ๊ะ มานี่ไหมจ๊ะ มานี่ไหม
ดูแปลงมาก
ไม่ใช่จริงๆ คนอื่นเขาอุ้ม เขาอุ้มน้อง น้องวิ่งหนีหมดเลย ก็ได้แต่มองเขาไม่เป็นไร เป็น feel ไปมองเป็น feel
อยากอุ้มไหมครับ
อยาก
เอาสีอะไรครับ
ไม่เป็นไรพี่เลือกเลยค่ะ ได้หมดเลย น่ารักหมดทุกตัวเลย
ใช้ตัวช่วย
ในที่สุด เขาก็เสนอ offer ให้เรา พี่เขากำลังทำการตะล่อมเจ้าเซระอยู่นะ เฮ้ย ใครเนี่ย นี่ตัวนี้อยู่กับเราตั้งแต่แรกเลยนี่นะ ไอตัวจิ๋ว นี่ไงมาแล้วจีแท้
นี่แพ้คือแพ้ของอาหาร
ตัวนี้มาแล้วเหรอคะ น่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยค่ะ เป็นครั้งแรกที่ผมเล่นกับหมาจิ้งจอก ชอบกระเป๋าไหมคะ เดี๋ยวเราจะเอาเฟอร์เรตเข้ากระเป๋าไปให้หญิงคองนะคะ ปกติเขาซื้อแพงไหมอะตัวหนึ่ง
ถ้าสมมติว่าขนจะมีขนสั้นขนยาวค่ะ ถ้าขนยาวสี่ประมาณสามหมื่นห้า ใช่ค่ะ
แม่สามหมื่นห้า สนุกมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปกันแล้ว เดี๋ยวเราไปขึ้นหน้าต่อแล้วนะคะ
Said that you could love me. Don't say that it's a problem. We could do it softly, and I could see you often. If you promise, if you promise. And we could do it in my new place, and you could do it at your own pace. I could make you breakfast, I could take you to your favorite places.